สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับด้วยกันกับพี่มิกมิก พวกเราทุกคนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มิกไม่มานะ พี่มิกหรือน้องก็ได้นะครับ มา ทุกคนวันนี้ วันวาเลนไทน์พี่คิดว่าต้องมีคน หวานกันแน่เลย ไม่รู้สิ แต่รู้สึกว่าน่าจะมีคนหวานนะ อ๋อ วันนี้ลืมเติมวันนี้ลืมเติมหน้ามาเดี๋ยวไปเติมแป๊บหนึ่ง ชึบ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ถ้าพี่หอมหัวใจ นี่ไงจ้า แก้มาแล้ว เป็นมายากลชนิดหนึ่งนะทุกคนฮี อันนี้ถ้าน้องเอาไปทำตามในอันนั้นทำตามจริงไม่ได้นะ มา วันนี้ก็ต้องขอไป วันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากอยู่กับใครเท่าไหร่ เพราะไม่อยากเจอคนหวานกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอก็ไม่ได้ว่านะทุกคน ฮี อืม ช่วงนี้เพื่อนยังไม่มาเลยแฮะ เดี๋ยวหาอะไรอ่านดีกว่า นี่ไงหนังสือ เอาไปอ่านหนังสือดีกว่า ช่วงนี้อยากอ่านหนังสือ ช่วงนี้อยากเป็นเด็กดี ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กดื้อนะ แต่ช่วงนี้แค่เป็นเด็กดีเป็นพิเศษเฉยๆ อือฮึ มาต่อกันที่พีทกันเลย วันนี้มาสายกว่าเบอร์รี่นิดเดียวเองแฮะ สงสัยวันนี้เพื่อนมาสาย อืม อันนี้ของฉัน นะทุกคนมาวางไว้เลย ทุกคนวันนี้พี่ฉันมีสีผม สีผมมาใหม่ด้วยนะ ฉันอยากลองมากเลย นี่ฉีดเลย นี่สีนี้ทุกคนไม่รู้นะ เข้ากับฉันไหม ทุกคนคิดว่าเข้าไหม เอาผิดตู้ <laughs> แล้ววันนี้ก็จะมาดูนี้ด้วย อืม วันนี้ผ่านไหมเนาะ อืม ผ่านโอเค ปิด <laughs> ผ่านปุ๊บปิดเลยครับ ช่วงนี้เบอร์รี่ ช่วงนี้เบอร์รี่เป็น introvert มากเลยค่ะทุกคน โอ้ ฉันคิดว่าฉันจะอ่านหนังสือตรงนี้ช่วง ช่วงนี้ พอ เออ พอดีว่าช่วงนี้พวกเราแอบแบบไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่นะ ขอโทษนะทุกคนที่ ถ้าทุกคนอยากเห็น เบอร์รี่คุยกับฉันบ่อยๆก็บอกกันได้นะคะ มา อ่านหนังสือเลยดีกว่า อืม อืม มาโรงเรียนแล้ว วันนี้เช้าวันแจ่มใสสดใสจริงๆ มาวางล็อกเกอร์เลยดีกว่า วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาโรงเรียนนะ เพราะ เพราะลืมมาแล้ว เพราะว่าลืมของเอามาโรงเรียน แต่ว่ายังไงเจ๊ก็ต้องต้องมีอันนี้เอาไว้ตัดของเล่น ชิป วันนี้ตัดอะไรดีครั้งก่อนตัดอันนี้ น่าจะต้องเป็นอันนี้นะ เพราะที่เหลือไม่น่าจะได้ สร้อยคอ เอิ่ม ไม่สวยอะ อันนี้เอาไว้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา ช่วงนี้อ่านหนังสือบ้างดีกว่าเห็นผู้ชายผู้หญิงอ่านหนังสือหลายคนแล้ว นั่นไง อ่านหนังสือหน้าห้องปกครองเลย ชื่อไม่น่าไม่น่าจะต้องเอาไปใกล้หน้าขนาดนั้นมั้งเธอสายตาสั้นเหรอ มาต่อ กันที่ ผมกันเลยนะครับ ผมไมเคนอย่าลืมชื่อผมนะครับฮิ อีอี ช่วงนี้ฝืนฝืนคอจังแฮะ ผมไม่อยากให้ใครดู กินน้ำเดี๋ยวแอบก่อนแล้วกันนะโอ้โหน้ำนี่เทสตี้จริงๆ เอาแล้วใครมันไม่ปิดประตูนี่เนี่ย อันนี้ล็อกเกอร์ของผมนะคะอยู่คนแรกเลยไม่รู้ว่าอะไรกันแน่นะคะทำไมผมถึงได้อยู่ข้างหน้าทั้งๆที่ได้ที่ผมอยู่ท้ายๆ เอิม วันนี้ทำอะไรดีนะ เอิม อ่านหนังสือกับเพื่อนเขาแล้วกัน อ่านหนังสือแล้วกันวันนี้ ผมขออ่านหนังสือแล้วกันนะขอขึ้นไปข้างบนอ่านตรง ตรงนี้แล้วกัน ชิบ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 วันนี้ขี้เกียจเดาะบอลนะก็เลย ก็เลยทำแบบนี้ มาแล้วค่ะวันนี้กระเป๋าเฟียงไหมครับทุกคน เอิ่มฉันล็อกเกอร์นี่ทำไมหาไม่เจอล่ะเนี่ย อันนี้ใคร ฮะใครเอาลูกบอลมาไว้ล็อกเกอร์ฉันเนี่ยงั้นฉันวางไว้ตรงศูนย์กลางแล้วกันนะเผื่อใครทำผิดเอานี่สเปรย์ของเอานี่สเปรย์ของพีทนี่นะทำไมพีทเก็บไม่เป็นที่เป็นทางเลยแฮะ ฉันอ่านหนังสืออะไรดีนะ เล่น iPad ดีกว่า แต่ความจริงห้ามเล่นนะคะทุกคนมาไปอ่านหนังสือกัน เออไม่ใช่อ่านหนังสือสิ เออไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ไอไอเอามาเล่น iPad กันไหม เอ้ยทำไมอ่ะ ช่วง ช่วงนี้มันเป็นช่วงวันวาเลนไทน์เธอไม่รู้ได้ไงเอาก็ฉันอยากดูแอบดูคนสวีทแล้วเธอจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านทำไมฮะ ก็ฉันอยากเห็นน่ะ เออเออเล่นด้วยก็ได้แต่ช่วงนี้คนอ่านหนังสือกันเพียบเลยนะเธอไม่อ่านบ้างเหรอก็ฉันอยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ เธอจะไปยุ่งทำไมก็ฉันอยากยุ่งเออเออดูก็ดู เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น เอานี่ดูเลย มาเดี๋ยวฉันให้ดูนะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด นี่นี่มาดูฝั่งนี้ โอ้โหแซบกันทั้งนั้นเลยแฮะ ลงอะไรเนี่ยในวันวาเลนไทน์แอบดู เฟซบุ๊ก ได้หามากโอ้ยฟินนะเห็นแล้วโอ้ยฟินนะ อะไรของพวกนั้นเนี่ยเสียงดังมาตั้งแต่นี่เลย มาฉันก็ต่อแล้ว ช่วงนี้ฉันก็ใส่เสื้อหนาวมานะทุกคน วันนี้ฉันใส่เสื้อหนาวมา ช่วงนี้อารมณ์ก็ดีมากเลยมั้ง เดี๋ยวไปอ่านหนังสือดีกว่า เห็นคนอ่านหนังสือกันเยอะ ทำไมเขาอ่านหนังสือกัน ขอนั่งตรงนี้แทนละกัน อ่านหนังสืออะไรเนี่ย นี่มันหนังสือผีนี่นะ อะปะจูจูจะปะจูปูปูจูปีปีปีปักปักปัก อะไรเนี่ย มาวันนี้ก็มาสายเหมือนเดิมเลยแฮะ เมื่อกี้เดินสลับขาเป็นจากคุณยายสปีดเลย เอิมอันนี้ล็อกเกอร์ฉัน ฉันค่อนข้างสับสนล็อกเกอร์นะนะ อ้าว ใครเอาลูกบอลออกมาสงสัยน่าจะ ทำผิดละมั้งช่วงนี้ไปเดาะบอลให้เพื่อนดูดีกว่า เออไม่เอาดีกว่าขอเดาะบอลตรงนี้ เอ๊ะใครมาเดาะบอลใกล้ๆฉันเนี่ย นี่โชว์สเต็ปเทปให้สาวดูเลย ได้ยินนะยะ ชึบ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  อะพุยอะพุกะพุกะปุกะปิ๊ก เฮ้ยสวัสดีนะคะทุกคน เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยอารมณ์ดีเลยทุกคน จะวันวาเลนไทน์แล้วทำไมไม่มีคู่แบบเพื่อนบ้างอ่ะเอ้ยเสียใจ เธอไม่ต้องมีคู่หรอกจ้าแอลลี่ใครพูดใครพูดเดี๋ยวโดนเลย งอนแล้วนะ ไปเล่นพวกบอร์ดเกมดีกว่า ใครมันมานั่งกันแบบนี้วะเนี่ยโอ๊ย เฮ้ย มานั่งอะไรกันตรงนี้ของแท้ถ้าอยากแอบก็ต้องตรงนี้สิครับมา วันนี้ฉันลืมเอาของมาเซ็งมากเลยเดี๋ยวเล่นดีกว่าจึก จึกจึกเนี่ยเล่นอยู่เล่นอยู่จึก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  เฮ้ยทำไมช่วงนี้รู้สึกแปลกๆนะ อู้เฮ้ยหนังเรื่องนี้สนุกอ่ะเอ้ยสนุกใช่ไหมเลย ทุกคนผมมีอะไรมาบอกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนแล้วมา เดี๋ยวขอหาแป๊บช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าคนเยอะดี เฮ้ยช่วงนี้มีเรียนออนไลน์ต้องไปที่ ต้องไปหน้าโรงเรียนแล้ว ต้องไปอยู่ที่แคบๆนี่ นี่นั่งนั่งจอเลย ความจริงไม่ควรจ้อขนาดนั้นทุกคนเดี๋ยวปวดตา เอาล่ะทุกคนความจริงผมแอบชอบพีนะครับ ไหนๆก็วันวาเลนไทน์แล้วผมคิดว่าผมจะสารภาพรักอ่ะฮะแต่ว่าผมตอนกลางวันอ่ะผมจะแอบจะไม่อยู่กับใครนะครับเพราะเพราะว่าผมเห็นลุงที่ขายดอกไม้ด้านหน้าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดภาพกล้องมาให้ดูแล้วครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับภายใน